ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาแจกสูตรอร่อยอีกแล้วนะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับ อ่าเป็นแกงป่าไก่นะครับ ใส่ผักรวมนะครับหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการทำง่ายๆนะครับทำค้าขายก็ขายดีนะครับทำทานในครอบครัวก็อร่อยนะครับผมนี่ครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมอย่าลืมนะครับสูตรเด็ดทำง่ายอร่อยจัดจ้านแกงป่าไก่นะครับเป็นเมนูครอบครัวและเป็นเมนูสร้างรายได้ค้าขายดีนะครับผมอ่าแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ต้อม ชาแนล ห้าสาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่าวัตถุดิบนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีถั่วฝักยาวนะครับ มะเขือเปราะนะครับผมใบกะเพรานะครับผมก็มีใบมะกรูดพริกชี้ฟ้านะครับพริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็กระชายนะครับกระชายนะครับผมอ่าแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงป่านะครับใส่ใส่กระชายปั่นมาด้วยนะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับอ่านะครับ นี่คือกระชายนะครับหั่นซอยแล้วนะครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ไก่ผมก็ใช้ส่วนของสะโพกนะครับเอามาสับนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับผมเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทรายผงปรุงรสน้ำปลาพริกไทยป่นนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมจะบอกตามขั้นตอนเลยนะครับผม อ่าช่วงนี้เดือนอะไรเดือนพฤษภานะครับผักค่อนข้างแพงหน่อยนะครับผมก็ เอ่อได้มาประมาณนี้นะครับได้ประมาณประมาณนี้นะครับได้หนึ่งหม้อใหญ่ๆเลยนะครับผม อ่านะครับ นี่เราก็สับไก่แล้วนะครับล้างแล้วก็สับประมาณนี้นะครับอ่าสับชิ้นพอประมาณไม่ต้องเล็กมากนะครับ อ่าถั่วฝักยาวก็หั่นเป็นท่อนนะครับใบมะกรูดก็ เด็ดไว้นะครับใบกะเพรานะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วพริกชี้ฟ้าก็หั่นเฉียงแบบนี้นะครับอ่านะครับให้สวยงามนะครับ อ่าน้ำตาลปี๊บเตรียมไว้แล้วนะครับหรือจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับผม อ่าน้ำตาลปี๊บก็จะเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมนะครับ อ่านี่คือขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะครับผม อ่าเดี๋ยวสักครู่จะลงมือทำแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอ่อคอยติดตามนะครับว่าทำอย่างไรนะครับใส่อะไรก่อนใส่อะไรที่หลังนะครับเป็นการแนะนำพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานดูนะครับรับรองอร่อยนะครับ อ่าผมจะทำด้วยกระทะนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับผม อ่านี่คือพริกแกงป่านะครับหรือว่าพริกแกงเผ็ดนะครับอ่าแม่ค้าก็จะใส่กระชายมาด้วยนะครับกระชายปั่นนะครับผม อ่านี่ครับ ผัดให้หอมนะครับไฟปานกลางนะครับใช้ไฟปานกลางก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ ครับทำอาหารนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ อ่าจะได้เมนูที่อร่อยนะครับผมถ้ามันแห้งไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ อ่าน้ำน้ำที่เอ่อ เขาเรียกว่าช่วยน้ำพริกเมื่อสักครู่นะครับเอาน้ำลงไปล้างหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ใส่ลงมาได้ครับเมื่อพริกหอมแล้วนะครับก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะครับผม อ่านะครับ ผัดไก่พอให้เขาสุกนะครับอ่านะครับไม่ต้องสุกมากครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแกงต่อไปนะครับ อ่าเครื่องแกงก็จะมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เราชิมรสชาติไปด้วยนะครับมีความเค็มไหมนะครับบางทีพริกแกงเขาซื้อสำเร็จรูปมาบางทีก็มีความเค็มนะครับใส่เกลือเยอะไปนะครับผม เวลาเราจะปรุงรสชาตินะครับก็ชิมก่อนนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มเกินไปครับเดี๋ยวพรวดพลาดใส่น้ำปลาไปนะครับ อ่านะครับ ใช้ไฟแรงนะครับช่วงผัดไก่นี่นะครับผม อ่าผัดให้เขาพอสุกนะครับให้ พริกแกงเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับผมให้คลุกเคล้ากันไปนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับช่วงนี้นะครับใส่ผงปรุงรสนะครับซอสปรุงรสนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหน่อยนะครับผม ครับการใส่น้ำปลาก็ระมัดระวังด้วยเรื่องความเค็มด้วยนะครับ กะปริมาณเอานะครับเพื่อนๆครับ เมื่อสักครู่ผมชิมดูพริกแกงแล้วมันมีความเค็มนิดๆนะครับไม่เค็มมากนะครับก็เลยเติมน้ำปลาเพิ่มเติมไปนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปนะครับ อ่านะครับ อ่าเริ่มใส่น้ำแล้วนะครับเมื่อไก่เขาเริ่มจะสุกนะครับเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับเป็นการเคี่ยวต่อไปนะครับ ให้เนื้อไก่สุกจริงๆนะครับผม อ่าใส่น้ำลงไปเรื่อยๆนะครับน้ำเปล่าสะอาดๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผักต่อนะครับผมก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งนะครับผม นี่ครับเป็นการ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้ไก่เขาสุกนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติได้ครับผม อ่าแล้วก็ใส่กระชายซอยลงไปนะครับ อ่าให้รสชาติของกระชายเขาออกมานะครับอ่าสมุนไพรนะครับผม อ่าแล้วก็ใส่ ข้าวโพดอ่อนนะครับ ลงไปเลยนะครับข้าวข้าวโพดอ่อนผมไม่ได้หั่นนะครับ เพราะว่ามัน มันอ่อนจริงๆครับ ชิ้นชิ้นมันเล็กครับอ่าก็เลยไม่ต้องหั่นนะครับอ่ามะเขือเราก็ แช่น้ำเกลือนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก่อนที่จะมาแกงก็อย่าลืมล้างน้ำเปล่าด้วยนะครับ ผมไม่งั้นจะเค็มนะครับผม ครับที่เราแช่น้ำเกลือเพราะว่า มะเขือมันจะไม่ดำนะครับอ่านะครับ จากนั้นก็ทยอยใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราใส่น้ำตาลปี๊บได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เหตุที่ไม่ใส่ก่อนครับ เดี๋ยวกลัวมันจะ ไปรัดผักไม่ให้สุกง่ายนะครับผมอ่าแล้วก็เลยใส่ที่หลังนะครับสำหรับน้ำตาลปี๊บนะครับผม อ่าเมื่อสักครู่ใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะละลายนะครับผม น้ำตาลเราก็ใส่นิดหน่อยนะครับแกงป่าเราไม่ใส่เยอะนะครับผม อาจจะมีความเผ็ดนำนะครับ เผ็ดเค็มหวานนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียกว่ารสชาติกลมกล่อมเลยนะครับผม นี่ครับอ่าเป็นการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกแดงใบมะกรูดลงไปเลยนะครับผมอ่านะครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับผม อ่านี่ครับ อ่าและคนสักพักนะครับผมให้ ผักสลดนะครับ แล้วก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับผม เป็นอันว่าเสร็จนะครับอ่าเป็นแกงที่ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้กะทิเลยนะครับผม อ่าเป็นแกงป่านะครับ แกงบ้านๆเรานะครับผม เรียกว่ารสจัดจ้านนะครับ กลมกล่อมเลยนะครับผม ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับผม ใส่ผักเยอะๆนะครับอ่า อ่าก็ชวนเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำทานดูนะครับ อร่อยนะครับ เมนูนี้นะครับ อร่อยทุกวันนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับอสอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ชามเสิร์ฟแล้วนะครับผม อ่านะครับ จะทานกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ทานกับขนมจีนนะครับอ่าแล้วก็มีกุนเชียงทอดด้วยนะครับ กุนเชียงทอดนะครับ อ่า แก้ความเผ็ดนะครับผม แล้วก็พริกน้ำปลานะครับอ่าอร่อยนะครับผม มาทานข้าวด้วยกันนะครับ เพื่อนๆครับ มาทานขนมจีนด้วยกันนะครับ ขนมจีนมีเยอะเลยนะครับผม นี่ครับแกงป่าน่า ทานนะครับในชามนี่นะครับ ขนมจีนเตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่ครับอ่า สีสันสวยงามนะครับผมแล้วก็รสชาติเข้มข้นนะครับผม จัดจ้านเลยนะครับในย่านนี้นะครับต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับ